ทุกคนเชื่อไหมว่าทั้งหมดนี่แค่หลักพัน ทั้ง Orchard Tour พายเรือที่ร่องสวน พายเรือคายักกิ้ง
นวดบุงหยาสปาฟินฟิน
อาหารครบ พร้อมห้องนอนวิวหลักล้าน เราอยู่กันที่กาลนาน ริเวอร์ไซด์ รีสอร์ทที่มาพร้อมกับกิจกรรมแน่นๆ เริ่มกันที่ Orchard Tour พายเรือที่ร่องสวน
มา
เก็บผลไม้ เก็บผักที่ออร์แกนิก เหมาะกับไลฟ์สไตล์ช่วงนี้มาก ที่เน้นความ healthy
พักทานอาหารไทยแสนอร่อย ที่ห้องอาหารฟ้าประภา แถมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเสน่ห์ปลาจวาก ใครที่ชอบปลาเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ
อากาศร้อนๆแบบนี้มาเล่นกิจกรรมทางน้ำกับคายักกิ้ง บอกเลยเย็นสดชื่นทำกิจกรรมขนาดนี้ แวะมานวดผ่อนคลาย บูงาสปา อันนี้รวมในแพ็กเกจ สงบสบาย เพลินผ่อนคลายมากค่ะ อยากจะหลับเลย ถึงเวลาพักผ่อนของจริง ห้องพักแบบว่าใหญ่มาก เงียบสงบ มินิบาร์คือครบ บรรยากาศดี มองไปข้างนอกและเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ใครอยากมาพักผ่อนพร้อมทำกิจกรรมสนุกสนุกต้องที่นี่เลย กาลนาน ริเวอร์ไซด์ รีสอร์ทลูกเพจชาวนนทบุรีคนไหน ดูจนจบแอดมีกิจกรรมแจกที่พักให้ไปนอนชิลๆด้วยนะ กดติดตามและกดใจไว้เลยค่ะ